สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับพบกับ BY Station นะครับ วันนี้นะครับ BY Station ของเราก็จะมาอยู่ในมาตรการพักชำระหนี้นะครับของแบงก์พาณิชย์กันนะครับ โดยวันนี้จะรวบรวมทั้งหมด 6 ธนาคารมาเลยนะครับ มาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ก็จะมีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ธนาคารกรุงศรีนะ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคาร lh Bank หรือ Land and House นะครับ แล้วก็ TT Bank นะครับ ก็คือการรวมตัวของธนชาตแล้วก็ทหารไทยนะครับ ธนาคารแรกครับอยู่กับธนาคารกรุงศรีนะครับ มาตรการช่วยเหลือของธนาคารกรุงศรีอันนี้นะครับ ก็จะพักชำระหนี้นานสูงสุด 2 รอบบัญชีนะครับ ก็คือสามารถลงทะเบียนเข้ามาตรการโดยจะลงทะเบียนผ่านทาง call center นะครับ หรือตัวแอป YouChoose นี่ครับ แอปนี้นะครับผมก็ขึ้นให้ดูนะ ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมถึง 18 สิงหานะครับ ก็จะหมดนะครับ หรือเราจะเข้า call center ของเขาก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกวิธีไหนนะครับสำหรับกรุงศรีนะ ถัดมานะครับเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ไทยพาณิชย์เนี่ยก็จะพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 2 เดือนเหมือนกันนะครับ โดยจะให้สำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นนายจ้างลูกจ้างสถานประกอบการที่ปิดกิจการตามมาตรการของรัฐนะ แจ้งความประสงค์กันตั้งแต่ 19 กรกฎาคมถึง 15 สิงหานะครับ ช่องทางในการเข้าแจ้งความประสงค์ที่จะเข้าใช้มาตรการนะครับ ก็จะมีผ่าน ตัว SCB Easy ก็คือตัวแอปของทาง SCB นะ แต่นี้เฉพาะลูกค้าบุคคลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผ่านระบบ call center ก็คือ 02-777-7777 นะครับ แล้วก็ผู้จัดการธุรกิจสัมพันธ์ที่ดูแลท่านนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจนะครับ โดยเขาจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าลูกค้าที่จะเข้าร่วมมาตรการนี้ได้นี่จะต้องค้างชำระไม่เกิน 90 วันณวันลงทะเบียนแจ้งความประสงค์นะครับ ถัดมาครับเป็นของกสิกรไทยนะครับ ช่วยแบ่งเบาภาระ SME และสินเชื่อรายย่อยพักชำระหนี้ 2 เดือนเช่นกันนะฮะ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะสำหรับกลุ่มลูกค้าสินเชื่อ SME นะครับให้ติดต่อทางลูกค้าสัมพันธ์นะครับ KBIS นะครับ 02-888-8822 นะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าสินเชื่อรายย่อยทั่วไปก็เป็น K Contact Center 02-88888 นะครับ ก็หรือนะครับจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้เป็น K-Bank Live นะครับผมก็ขึ้นเป็นในส่วนของ QR Code นะฮะให้สแกนเข้าไปก็จะลงทะเบียนกันได้ถึง 31 สิงหา 2564 นะครับสำหรับกสิกรไทยนะ ถัดมาครับของ ttb นะครับของ ttb อันนี้ก็จะมี พักชำระ 2 เดือนเช่นกันนะโดยโครงการเขาจะชื่อว่าตั้งหลักนี่เห็นไหม ตั้งหลักนะครับโดยลงทะเบียนตั้งแต่ 19 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาผ่านเว็บไซต์ของ ttb Bank นะครับ / ตั้งหลักนะครับก็จะเข้าไป มาตรการให้มาตรการช่วยเหลือในส่วน2เดือนนี้ และเขาก็จะมีมาตรการอื่นๆมาด้วยนะครับ โดยมาตรการอื่นๆของเขาก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อบุคคล สินเชื่อบ้าน และสินเชื่อรถยนต์ ttb Drive นะครับ ก็อันนี้ก็สำหรับใครที่เป็นกลุ่มลูกค้านี้ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ว่าเราจะเข้ามาตรการในตรงนี้หรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับเป็นของ lh Bank นะครับ ในส่วนของ Land and House นั้นก็จะให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ แต่นี้จะให้พิเศษนิดนึงก็คือจะให้ 3 เดือนเลยนะครับ แต่สำหรับให้สำหรับทั้งธุรกิจสินเชื่อธุรกิจและสินเชื่อรายย่อยเช่นกันนะครับ ช่องทางในการเข้ามาตรการก็คือจะลงทะเบียนสำหรับลูกค้ารายย่อยสแกน QR Code ตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ สำหรับลูกค้าธุรกิจก็ติดต่อเจ้าที่ที่ดูแลบัญชีของท่านหรือ lh Call Center นะครับ 1327 นะฮะลงทะเบียนกันได้ถึง 15 สิงหาคม64 นะฮะสำหรับ lh Bank นะครับ ธนาคารสุดท้ายนะครับก็คือตัวธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารกรุงเทพก็จะมีพักชำระหนี้ให้ 2 เดือนเช่นกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเข้ามาตรการนี้ก็ติดต่อได้ที่สาขาและสำนักธุรกิจทั่วประเทศนะครับ หรือบัวหลวงโฟนนะฮะ1333 นั่นเองนะครับ หรือจะลงทะเบียนผ่านช่องทางของทางเว็บไซต์ของทางธนาคารกรุงเทพก็ได้นะฮะหรือ Mobile Banking ก็ได้ จะลงทะเบียนกันได้ถึง 15 สิงหาคม 2564 นะครับสำหรับคนที่ ลูกค้าธนาคารกรุงเทพที่ต้องการลงทะเบียนนะฮะ ยังไงก็อันนี้ฝากไว้สำหรับ 6 ธนาคารนะครับ ที่วันนี้ BY Station เอามาฝากสำหรับต้องการที่จะพักชำระ 2 เดือนหรือ 3 เดือนนะครับ รีบลงทะเบียนส่วนใหญ่ก็จะหมดกันในช่วงเดือนกลางเดือนสิงหานี้นะฮะใครสนใจก็รีบไปลงทะเบียนรับสิทธิ์กันก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ